สวัสดีครับพี่น้อง ต่อ ต่อ ต่อครับ
คู่ที่สะบัด ฮะ สะบัดผ้าเลย เส้นสะบัดผ้า
ไม่ยังอ่ะ
เป็นกีตาร์
ข้าวจี่ใส่ชูรส
ผู้ใดอ่ะ
ถูกไหม
ข้าวจี่ยังใส่ชูรส
เกิน
อาจารย์ลาวพาเฮ็ด ลาวตั๋วข้อยบ่จัก
ลาวพาปรุงใส่ชูรสอ่ะ หวาน
แซ่บ
โอ้โห
ดูคู่ตัวเอง
กิน กินผมมันจังดกใส่ชูรส
กลางนู่น
มันต่ำโพด เอาขึ้นก่อน
ต่อครับพี่น้อง บางหันข้าวจี่ลาวหลุดจากอันขี้ดิน
เอาขึ้นก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว
ตามเข้ามานี่ เราคู่กัน ตอนอูเนี่ย ตามเส้นสะบัดผ้าเลยถูกไหม
โอ้
เนี่ยเอา
เอา เอา
นั่งสาม
มันฮ้อนติล่ะ เออ เอา
ทางนี้ เออ เอาลงนี่ เอาลงนี่ เอาลงนี่
โอ้ มันสิกลิ้งลง นั่น <laughs> ข่อยว่าตัว เฮ็ดบาปแล้วเจ้าก็ได้
อันนี้พอแล้ว
โอ้ เอา เอา เอา
เมื่อวานอะไร เมื่อวานซ้อมยืนอยู่ซ้อม
เออ เอา เอา มันไม่ร้อน
อันนี้ขึ้นไป
เออ เอาข้าวออกก่อน โอ้ย เอาข้าวออกก่อน มันสิกลิ้งลงพุ้นอีกละ เอาข้าวออกก่อน
โอ้ย
เจ้าพาเราเฮ็ดเนาะ
พญานาคจบไหน
สากอีหลีคือสากปลอม
เออ นี่ไง นี่ไง เอาอันนี้สากใส่พอสูงขึ้นนิดนึงไหม ไม่ต้องสูงมากไหม เออ
เออ นี่ละ เอา
เอาห้องอีกเนี่ย
ใส่หอดชูรส เดี๋ยวถ่ายกินนำกัน
โอ้ย ข่อยคือสิกิน
ฮะ
ใส่ชูรสหลายโพด
โอ้ย บ่ได้ใส่หลายปานนั้น ข่อยก็บ่เป็นผีบ้าเนาะ
<laughs> ใส่ซอสบ่หั่น
มันไม่มีคู่
เอาซอสเทใส่ให้แกหน่อย น้าเต็มเอาซอสเทใส่ให้แกหน่อย
ฮะ
เอาซอสเทใส่ไหม
อ่ะ
เอาอีกแล้วเนี่ย มันร่วงนี่นะ
เอาครับ
อีเต๋ามาถือพญานาคฝั่งไหน
กินได้ครับพี่
โอ้
มึงต้องช่วยรอรับพญานาคเก็บขึ้นลง โอเค
อะไรนะ
ให้มันไหม้ก่อน
อ่ะ คนละจบมา อ่ะ จบ
เอา เอา เอา
จบ
เบิ่งข้าวจี่ใส่ซอสพี่น้องนะครับ วันนี้ลุงเต็มจี่ข้าวจี่ใส่ซอสสู่กินพะนะ
โอเค หาจบ
แต่ว่า
อ่ะ โชว์วงมาลูก
ให้ผมกินด้วยไหมเนี่ย
ไปแบบรวดเร็ว
ให้กินด้วยไหม
หรือเปล่าครับ
เออ ไม่กล้ากินแล้ว กันเฮ็ดปานนี่แหละเนาะ
ไปเด้อ
จะกล้ากินไหม
อันนี้คือบล็อกหน้าฟอร์
เอา นี่แหละพี่น้องนะครับ
ชั้นหน้าฟอร์
กานต์ชัยอดบ่ได้ไปจี่นำพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับ
ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 เด้อ
อุ้ย มันไหม้มือข่อยพี่น้อง ปูเลย มันลวกมือ
อ่ะ เข้ากับโชว์วงเลยที่รัก
เฮ็ดอีหยังอีกบาด ไม่เจ้าไปเฮ็ดอีหยังซั่นดอก
เออ เดี๋ยวขอบอกอีกนิดนึง
ล้างมือ
คู่ครูเอกจะสับในใช่ไหม ชั้น 4 จะสับนอกถูกไหม ถูก เอ้ย สับนอก
ของใครของมันนะ อย่ามาแย่งกันนะ
เออ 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 เอา เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ เออ เออ
แต่ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงเปลี่ยน
ใส่ซอสไปเลย
นะซาร่า
อันนี้ใส่ชูรส
ใครอะฝั่งเนี้ย
ข้าวจี่ใส่ชูรสพี่น้อง เคยกินบ่
เพราะว่าคู่กลางตรงสับกลางตรงแถว 2 เขาสับในละ
ผมไม่กินหรอก
พูดเพลงเลยนะลูก
หัวล้าน กินที่รถ
อ่ะ ไปแบบรวดเร็วเลยค่ะที่รักเร็ว
ขนาด เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ขนาดคนไม่กินชูรสยังหัวล้านเลย ใครรู้ไหม
โชว์วงโชว์วง
ไหน ไหน
อะไร
ไม่ล้านรู้จะกลางไปหมดแล้ว
ไม่ล้านแล้ววะมันไม่ล้าน
ดูดีๆเขาเอาข้างหลังมาปกข้างหน้า
<laughs> เจ้าก็ว่า
ดูดีๆ
เขียวบวกแดงคุ้มค่าคุ้มราคา
มันเป็นตรงกลาง ตรงกลางร้านหมดแล้ว
มันเป็นตรงไหนมันเป็นตรงไหน
เคยเห็นสนามบินไหม
เครื่องดื่ม ชูมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสม
ไม่มี
ร้านหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เลมอน ดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้ง
ก็สร้างนะขอเลี้ยทางหน้าไว้เสียดอยู่แหม
สนุกกับทุกหยดที่แน่รสอร่อยกับทุก
โอ้กำลังสวยเห็นไหมน่ะ
เอาซอสใส่เนี่ยเห็ดคือลุง
หยดที่สะอาด
บอ
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ
มันเหลืองไหมเห็ดขึ้นน่ะเตรียมนี่ไหม
อย่ามาเห็ดตัวถีบบ่กินก็อย่ามาเห็ด
จำกัดมหาชน
กินอยู่คันใส่ซอสน่ะ
NT Broadband ที่สุดของความเสถียรที่สุดของความสำเร็จ
มาใส่ให้มันหน่อยสิ ใส่เยอะไหม
ใส่
ภูมิใจเสนอสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านโลกพยาผ่านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รอบๆเลย ไว้ใส่ให้มันเหลืองๆไหมพอดีแหม
เชิญครับ
ใส่อย่างเด้บ่เห็นใส่ทำทาคือเถอะ
4 5 6 7
4 5 6 7 เออ8
8 9 10 11 12
พอโอ
โอ้ย้
ยเข้มแล้วคันแนวนั้น
โอเข้มดอก เดี๋ยวมันก็สุก
มันจีเหลืองในบ้านพริก
อันนี้ยิ่งอร่อยนะนะเต็มเอาไม้มาเอาไม้มา
ไอ้เต็มข้าวจี่เจ้ามันไหม้แล้วนั่นน่ะเจ้าวางแต่ถ่านขนาดนั้นน่ะ โอ้
มันนี่เขาจะกินผู้เดียวเด้อ กินอีกไหมมันนี่
กิน โลดข่อยกินน้ำบ่ได้เออโอ้ยเบิ่งเราใส่ซอสเหลืองเอออยู่พุ่นไหมมันเหลืองอีหลีแหม
เดี๋ยวเหลืองคือดำ
ดำ
เดี๋ยวมันเหลืองหรือมันดำ
โอ้ธรรมดากลับบ้านไปนอนละทุ่ม2 ทุ่ม
ใคร
เจ้าล่ะ
ปกติเขานอนแหละปัน
ถ้ากินยังนี่
ฮะ
ถ้ากินยัง
ตอบมาเท่าไหร่สิน้องพี่หนูเออ
บอที่แรกประชุมแล้วก็นั่งแล้วก็อยู่เลยที่แรกถ่ายกินมุกมัน
โอ้
กระแสบโอเคอยู่เนาะ
โอเค
คลิป
เต้นสิคะเต้นสิ
เด็กสองคลิปบ่นั่งอยู่นี่ เคยลืมถ่ายแล้วเนาะ
ข่อยบ่ได้เลาะทายเนาะ
ยืนนะไง เด็กใหม่สับปากมาอยู่หลังเราจะได้รู้
กลับไปแก้เพลงต่อกัน
เพลงยังอ่ะ
ฮะ
เพลงยัง
สมศรี1992
บอกดีๆ ข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอ้ฮีโอ้โอ้สีน้องมาขาย
สี โอ้ย น้าเต็มร้องได้ไหมนี่ เพลงสมศรีรู้จักไหม รู้จัก
แต่มันไม่
เออมันไม่ใส่ทั้งหญิงแน่นี่
ใส่มันคือบ่ใหม่อยู่
โอ้ยเราตัว
มันใหม่ยังใหม่ทานไหม
มันไม่สากแม่โอ้ยสากแม่
โอ้
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
สากตำมือสากตำมือ
ส่งมอบเป็นความสุขให้กับ
สากตำมือสากตำมือ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
ทุกท่านได้มีความสุข
สับปากออกไปอีกออกไปอีก
เขาจี้ใส่ซอส
กินข้าวจีแล้วจากสิเมื่อพี่น้องพอดี 3 ทุ่ม
มาเอาไว้ตรงนี้ออกไปอีกสับปาก
เมื่อเนี่ยเขาวัดอยู่บ่
ฮะ
เขาวัดอยู่บ่แว่วัดอยู่บ่
แน่นอนแล้ว
<laughs>
ต้องประมาณตี 4มาตื่นตี 4
ป้าวรชัยไปเบิ่งห้องคือว่าห้องอยู่หม่องน้ำเจ้าว่างคือบ่ว่าง
บ่ฮู้แล้ว
เอาวรชัยไปเบิ่ง
บ่
บ่ว่างเนาะ
อ้าวแสดงว่าห้องอันคุณแอนใหญ่ออกเขาไปอยู่หรือมั้ง
เขาจอง
อ๋อใช่ไหม
เขาจะมาสิ้นเดือน
เพราะว่าบ่ว่าง ไปอยู่ห้องคอยติ คอยสิใหญ่ไปอยู่สารคาม
ไปอยู่หยังสารคาม
หนูเอาแดง
ไปซื้อคอนโด
เดี๋ยวนะครับเพื่อน
เจ้าพอใจอะไรนะเต็ม
ลูกน้องคอยเนาะ
ตบมือเป๊ะๆเลย
มีคอนโดครับเดี๋ยวผมจะไปอยู่ด้วย
มีคอนโดจะไปอยู่คอนโดกับเขาด้วย
ไปอยู่ไหมไปอยู่ด้วยกันไหม
คอนโดเขามีห้องเดียว ห้องน้ำในตัว
แล้วเป็นอายคอยเดือนหนึ่งนี่
บ่ ปีเดียวกันบ่ได้นี่
แล้วเกิด
เจ้าเลยเป็นอายค่อย
โอ้คอยไปอายแต่เดือนหนึ่งบ่คอยเกิดสิงหาแล้วเกิดกันยา
พศเดียวกัน
แต่ว่าเขาเกิด18แล้วเกิด19แต่ว่าเราให้คอยเป็นอายเดือนหนึ่งคนนะ
18 19
แล้วเกิด19เขาเกิด18
เจ้าเลยเป็นอายค่อย
คอยเป็นอายเจ้าปีหนึ่งปีหนึ่งก็1 เดือน
โอ้พี่เต็มเปิดเกิดพศ18วันนี้
19
19โอ้ยมันก็ห่างกันไม่เยอะตัวสันเพื่อนโอ้พี่ <laughs> หยอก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 แต่เตรียมหยอก
เจ้า10ยัง
ฮะไว้ขอ20
โอ้20 10
18 19
18 19 20โอ้เราเป็นเพื่อนกันเลย
โอ้ยข่อย23อยู่
เอา
<laughs> จะไป
เขา23
23
แก่กว่าเราอีกตั้งหลายปีเนาะ
เป็นพี่โอ้ย
เอ้า
เล่าแก
เจ้าตัวแกจะ23เนาะที่ข่อย19หนึ่ง
โอ้แสดงว่านะเตรียมเป็นพี่ชายผม3 ปี ไอ้การใจเป็นไอ้ผม4 ปีพี่น้องนะครับ
มันแก่กว่าเรา4 ปี
ยัง ปีนี้พี่การชัย45พี่โอ้
โห
เห็นบ่ ใส่อีกแน่ใส่อีกแน่ใส่ซอสอีกครั้งหนึ่งแหม
อย่ามาบุญไหว
เอา เจ้าต้นก็กินแหม
คอยจ่ายกินผู้เดียวเด้อคอยบ่ได้แบ่งไผเด้อ
โอ้พอเขาบอกใส่ซอสบ่ใส่พะนะ
บ่จับกินอันนี้สิ
แต่
ออกไปพุ่น
บ่ไม่ก็ ตกแต่กี่เท่าจับโยนไปผุนยังมาปิ้งกินไม่อยู่
มันไป
มันไปเอง
ไฟลวกที่ลวกมันไปหมดแล้ว
โอ้
โค้งถอยหลังไป
กาแฟเก็บหรือยังกาแฟเหรอมาให้เก็บหรือยัง
เก็บหรือยังกาแฟ กาแฟยังเอากาแฟยังมาให้เรา
ซุปเปอร์เนาะสีแดงเนาะ
โอ้เดี๋ยวถ้าผมมีผมจะเอามาให้กินอยู่
โอ้อย่าว่ามีเลย
มันไม่มีแล้วตอนนี้มัน
โอ้
โอ้
ไหนเอานี่ดูดิ ไม่แล้ว
โอ้ยคอออกดีๆคอออกดีๆคอดำๆออกหน่อย เอาไม้นี่แหละคอ
มันร้อน
ไม่เอาไม้นี่คอออกคอออกคอออก
มานี่
คอออกคอออกโอ้ยกินหลายๆเออโอ้ยไม่เชียยังเรามาคอของเรา โอ้
ให้พี่เข็มกินหน่อย
ไม่เอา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 
เข็มทำไมต้อง ถ้าไม่กินก็ไม่ติดทั้งสองอันเลยนะ
นะกินอันนั้นกินอยู่ อันนั้นกินอยู่ อันนั้นเหลืองเหลืองคอยบอกเจ้าก็ว่างเททานโพดเนาะ เอาใหม่บ่นั้นจุบ่นั้นเอาอีกครั้งหนึ่งบ่ทันสุกบ่ทันพอใจเออ โอ้เอาบ่ทันสุก โอ้ เขาว่า
ขอบคุณ
ผมนึกว่าแก่แล้ว ผมเรียกป๋าป๋าที่ไหนได้ ยังไม่แก่เลยเนี่ย
หาว่าพวกเราแก่อีก
เอ้า ยังไม่แก่ แก่ โอ้ย
แก่ก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้ แก่
ผมยังไม่ลวก
โอ้ แก่ก็หัวไม่ล้าน
สุด แล้วเตรียมรู้
เคยเห็นหลวงพ่อไหม เคยเห็นหลวงพ่อไหม เหมือนกันเลย
โอ้ คือกัดข่อยคักเถอะวะ เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอเคลียร์กันนะเตรียมก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
<laughs>
ผู้ใดพาเจ้าเว้า ก็สิพูด พูดบ่ายคน โอ้ หลุดมือ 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 โอ้ โอ้ เพิ่งจะใส่ไฟเมื่อกี้นี่ไหม โอ้ แต่ว่าของเราเหลืองไปแต่กินเด้ เอาซอสใส่แหน่
บ่ บ่ บ่
ตรงกลางเด้อ อย่า
เอาใส่แหน่
ขอนี่หน่อย
มันจังเหลืองคือของเราไหม
ไม้ ไม้ ไม้
โอ้ เป็นตะกิน
เป็นอะไรกัน
โอ้ น้ำลายแตกนำ
ดูคู่ตัวเอง ดูคู่ตัวเอง
บ่อยากเด้ เจอเคลียร์ไฟเขา เอาใส่อีกครั้งหนึ่งแหม อันไอการ มันจังเหลือง
เอา อย่าเรื่องมากนะ เขียนว่าเฮ็ดกินผู้เดียวเฮาได้นี่
โอ้ย บ่ บ่
ออกข้างนอกไม่ใช่เหรอ
น้ำลายแตกอยากกินน้ำ
น้าเต็ม บอกมันกลับไปหน่อย
บอกเอาแขกเข้ามาอีกลูก ใช่ ใช่
คอยบ่กลับ
ช่องนี้
พี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี่แหละ
วนกลับมา
หากินจี้เขาก่อนนะครับ ว่า โอ้ บ่
ที่เดิม
เออ เออ
ที่เดิม
โอ้ มันแซ่บ มันจะแซ่บเนี่ย เออ
เอากล่องขึ้นเป็นจังซั่นวะ
เอาทางนี้คือบ่สุกสั่น
ถ่าย ถ่าย ถ่าย
ถ่ายแล้ว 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 ถ่ายแล้วครับ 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 ว้า เอาพอละ
ดูแถวว่าตรงกันไหมแถวอะ
เอาซ้ำนี้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันคลิปหน้าครับ นะครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อไปครับ โฟกัส โฟกัส
โฟกัสคือหยัง
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ทุกความฮักความแพงนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วย พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พ้อกันกรุงเทพฯครับพี่น้อง